การเกมมิทติ้งทีวีครับอันนี้ก็จะมาหาอาหารกินครับจะตายหาอยู่แล้ววาย โอเคครับ มาผมจะขอทำแยกเป็นหลายๆคลิปไปเลยนะครับ ได้ดูเยอะๆหน่อยครับได้ลงวันละ2คลิปไป มันได้ดูเหมือนคลิปเยอะครับ <laughs> คลิปได้เยอะโอเค อย่างแรก ไอ้ที่ตั้งค่าไปทำไมวะ <laughs> พอเรามานี่ปุ๊บเราต้อง ทำไฟก่อนเลยนะฮะทำไฟนี่ cooking ครับโอเคพอเราทำไฟมา จะมาอยู่ที่นี่ อะไรบินตกใจหมดแฮะ เอาเราได้มาปุ๊บ มีสาม สร้างในบ้านเลยจ้าอ้าวในบ้านไม่ได้เหรอ สร้างในบ้านไม่ได้ต้องขุดเป็นลุ่มๆไปครับ งั้นขอสร้างหน้าบ้านเลย เพราะการเข้าในบ้านนี่ลำบากเหลือเกิน ไปกดที่ no สองกองมาเลยเอาไหม สามมาสองกอง ครับ ติ๊กไปหนึ่งที อันนี้คือต้องไปหาอาหารครับ โอ้โหวิ่งยาวๆท่านี้มีครับวิ่งมาผิดทางวิ่งทำไมวะผิดทาง ฮ่าฮ่าฮ่า ครับตรงไปตรงไปไปทางนี้ครับ กระโดดยาวๆไม่สูงเลย เฮ้ยเนื้อน้อย อ้าว ไม่โดนวะ นี่ลองดูวันนี้ ตายซะมึง ตายซะนี่ได้เนื้อมา150เนี่ยยังเยอะ โอเคครับภารกิจของเราในวันนี้จะมาบอกว่าเราจะไปทำอะไรกันคะ เราจะจับไดโนเสาร์ครับนั่นก็คือ สามเขาเลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่จำเป็นมากครับสามเขาเราจะไปจับมันก่อนเลย สามเขาธรรมดานะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่หลังเลยนะจ๊ะเราจะตายหาเอา ถ้าเรากดค้างนี่ได้อย่างนี้เอ้ยหรือถอนไม่เอาโอเค เอาเนื้อเข้าอา เนื้อเข้าอาแล้วก็ไม้ แล้วก็จุดไฟเลยครับ โอเค โชคดีทำไว้สองกอง นี่ด้วยเอาลืมจุดไฟ <laughs> เอาจุดไฟ เฮ้ยให้ร้อนเลยเฮ้ยให้หนาว เพราะเขาตอนนี้ก็มาทำชุดกันดีกว่า ชุด ตึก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 โอเค นี่ด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย โอเคครับมาดูกัน ว่าพี่แก่ใช้อะไรมั่ง ก็โอ้โหเรียกว่าเกาะผ้า <laughs> ได้มาเลยเอาเสื้อก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครบ เราก็ลากใส่วางนี้ครับไม่ใช่ลากใส่นี่นะลากวางนี้ เพื่อใครไม่รู้ โอเค ไว้หน่อยสิวะ ใส่มือเข้าไป โอเคลองตีน มีโล่ด้วยเนี่ยนี่อันนี้ไว้ใส่หัว ใส่หัวไป ขอเพิ่มเลเวลหน่อยครับขอเป็น damage ครับ speed ไม่ต้องละแรงละไปไวละ แล้วก็ค่า stamina ครับเดี๋ยวเหนื่อย นี่ละเพิ่มมา โอเคได้5อย่าง กินเลยได้ไหมต้องลากวันนี้ก่อนนี่ จะบ้าตาย กินเลยหมดเลย <laughs> กินหมดเลย โอเคครับ อุ้ยกดผิด จะกดค้าง ได้4จุดไฟต่อ โอเคครับผมจะขอเนื้อสักนิดหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวหิวกลางทาง จะร้อนเอา โอเคขึ้นรัวๆครับขึ้นรัวๆชุดนี้เรียบร้อยพร้อม ไหนขอดูหน่อยสิ นี่โห มันคน นอกลีด55ถ้าใครเคยดู เอาล้านครับ เอาล้าน2นะจ๊ะ โอเค ไปจับซ้ำเขาเลยดีกว่าไหมหรือว่าเอาเนื้อก่อนตุนเนื้อแป๊บ มาได้3อันก็เอา จะได้อีกอันไหมรออยู่ ไม่ได้แล้วค่อยมาดู เอาเนื้อมา5อันก็ได้ไปแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย เพศเมียอุ้ยโอ้โหตัวอะไรวะ กัดมันโอ้ยยาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหเว็บ10ตายยากจัง ไม่ลากลางหรอก เอาทั้งเอ้า สลบ โอ้ กดอะไรไม่ได้เลย ลองว่าครับสลบจะหายอ่ะโอ้โหอีกยาวเลยไอ้รูปดาวอันบนสุดเนี่ยอยู่ขวามือล่างเนี่ยอันแรกสุดเลย อีกนิดนึงจะฟื้นแล้ว สลบได้ไงวะเนี่ย ฟื้น ฟื้นดิ โอเคตื่นละ มาดูกันค่าสลบ อัพไม่ได้ด้วยสลบแล้วคือสลบ โหเอาความอดทนมา เอาค่าความอดทนมา ความเร็วในการสร้างเอาไปได้เลยครับ 1,900 ความเคลื่อนไหวเอา400เลยเอา เขาจะให้การโจมตียังเบาไปต้องเป็น1,000ครับ น้ำหนักเพิ่มไป น้ำเพิ่ม ชื่ออะไรดี อากาศเพิ่มไป ครับไปกินน้ำกันดีกว่า น้ำเพิ่มยัง โอเคขอกินน้ำแป๊บ ปลาอยู่ไกล น้ำจะเต็มละ รอนะเฮ้ยออกซิเจนหมดว่ะโอเคไม่หมดเลยเยอะ โอเคกินน้ำเสร็จแล้ว ไปไล่ล่านะครับแต่ถ้าเราจะทำให้มันสลบครับขอให้เราทำนี้ก่อน คือเตรียมของให้พร้อม โอเคครับเตรียมของพร้อมครับก็ เราต้องมี ไม้กระบองอะไรครับสากกระเบือ เราก็สร้างเลยครับ นี่ครับ ที่โจมตีสากกระเบือเอาใหญ่พื้นดีละ เบื่อจังเราเอาใหญ่พื้นเนี่ย เฮ้ย แดกแต่ใหญ่พื้นไอ้สัส มา โอเคเอามาสองอันเลยครับเพื่อไม่สลบ ถ้า damage เราแรงไปอาจจะตีตัวนั้นตายแล้วอดจับเลยครับต้องใช้ธนูแทน ถ้า damage เนี่ยพอดีพอดีตีทีเดียวอยู่ ก็รอดไป เวลผมก็81แล้วเนี่ย อัพไวจัง โอเคมันก็ต้องมีเบอร์ลงเบอร์รี่ครับโดยเฉพาะไอ้อันนี้แดกเยอะมากก็อันนี้ครับให้มันสลบต่อเนื่องเดี๋ยวเขาเก็บก่อน โอเคครับไปเลย ครับตรงนี้อย่างผมดูมาตรงนี้มาเยอะสุดละ เดี๋ยวถึงนู่นเลยข้างหน้านู่นเลย นู่น ข้างหน้านู่น มีไหม ไม่เอาไม่เอานะ ลืมครับเอาไว้ป้องกันตัวครับเราต้องเอาหอกมาด้วยลืมหอกแน่วะเนี่ยอย่าวิ่งเข้ามานะวิ่งเข้ามามึงตาย เข้ามาได้อะไรครับเพราะว่าพังง่ายมากหอกไม้ โอเค ว่าไงน้อง จับสามเขาก่อนเลย ไอ้ตัวนี้อ่ะไม่ต้องรีบจับก็ได้ ไหนจ๊ะสามเขา สามเขาอยู่ไหนเอ่ย เอาเป็นว่าแสบตามากตอนนี้ขอจับไอ้พาราเซอร์ก่อนเลยครับสามเขาทีหลังก็ได้ มาพาราเซอร์ก่อน มีสามเขาไหม เกียดวิ่งแล้วเอาพาราเซอร์แล้วกันครับ โอ๊ยกดผิดเอาสามมา สากกระเบือตีมันโอ๊ย หนึ่งที สองทีสลบครับโอเค ซึ่งว่าทีเดียวจะสลบพุ่งไปตีซ้ำอีกทีหนึ่งอี โอเคครับ ก็เอาอันนี้ครับบังคับแดกไปเลย ตัวผู้ด้วย ค่าอาหารลงยัง คอนกินละโอเค 14% ละไวมาก ทีนี้ก็ไอ้ซัดเอ้ยยาพ่นพิษใส่กู มา ไอ้สัตว์มา เอาสิ ตายแล้วหนึ่งโอ้โหเวล126มาไงวะเนี่ย โห โอ้โห โอ้โห277โอ้โห ตายแน่นอนครับกระตุกอย่างนี้กูตายแน่ เขาตั้งค่าแอปลดไอ้นี่ลง โอเคครับ เฮ้ยใจเย็นไอเวล16อย่าเก่าไอ้น้อง จะฟื้นแล้วครับ ตอนนี้ก็มาดูที่ ดูอะไรวะ ดู R มันครับมันชื่อว่าพาราเซอร์ก็พิมพ์ไปครับ PAR ไม่ต้องละพาราเซอร์ นี่ครับอันนี้เลยพาราเซอร์พิมพ์ง่ายมาก พาราเซตามอนเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ครับเราก็ย้อนกลับมา เข้าคำว่าอ่านนะครับภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้อ่าน โอเคครับครับได้เลย ครับไวมาก อ้าวฟื้นแล้วครับชื่อว่าอะไรดีอ่ะ กู อะไรดี กู อ้าวพาราซอตายไปแล้ว แต่พอ raptor ใจเย็นโอ้โห โอ้โห raptor กัดพาราซอกูตายไปแล้วจบเลยชีวิต งามไส้ควย กัดสไตล์ไป raptor มาจับ raptor มาพาราเซอร์แทนจะได้จับเอา raptor ก็ได้วะมานี่ เรื่องเยอะนะใช่ไหมมึงเรื่องเยอะใช่ไหมเรื่องเยอะนะใช่ไหมนี่ครับนี่แล้วนี่แล้ว หนีไปไหนแล้ว หนีไปไหนแล้ว โอเคสลบซะมึง แดกเนื้อสินะ อุ้ยตัวผมก็เริ่มหิวแล้ว ไม่ได้หิวนี่ว่ะ พาราเซอร์ให้เจ้าพาราเซอร์ raptor แทนเลย ไหนวะ RAP อุ้ย แรป TOR แรปต่อจะอ่านอย่างเงี้ยนี้ มาที่อ่านครับครับพาราเซอร์เวอร์เลย ครับ เอาเนื้อใส่ให้มันครับ ใส่ไปแล้วรอมันกินอย่างเดียว รู้สึกว่าพวกนี้จะกินเนื้อน่องกันนะครับ ไม่หิวใช่ไหมต้องยัดเบอร์รี่ดำๆมันก่อน แต่ไม่ฝืน ค่าสลบเพิ่มขึ้นโอเค โอ้แดกแล้วแดกแล้วโอเคดีดีไหวไว้ไหวไว้ เข้าคลัง item เอาอานใส่มันไปเลย จะไปใส่หรือทำไมวะ ตื่นยัง รู้ว่าตอนนี้ damage ผมยังแรงไม่พอ เขาเพิ่ม damage อีกสัก 2% damage เนี่ยวะ 2,200โอเค โอเคมืดแล้ว อ้าว raptor ไฮ โอเคนอนอยู่นี่ เฮ้ยไอตัวนี้มา แดกเนื้อมึงนี่ ขโมยของ ซึ่งว่าเราจะสลบ กิน เบอร์รี่ข้าวครับ แก้สลบไป สลบรวมจะเหนื่อยมันเหนื่อยไม่ได้สลบ ดูมัวตัวเฮ้ย 90% แล้ว โอ้โห เสี่ยวไอ้นี่จะมาการอ้าวหายไปไหนหรอวะ มึงฟื้นอีกแล้วเหรอ โหครับสลบ28กระจอกจัง ชอบมันตายไปเลย raptor ตื่นยัง ไม่ตื่นทันทีวะ กดผิด ต้องกดตัวอี โอเคครับฟื้นแล้วครับเอาเคลียร์ว่ากูแรปอะไรครับ RAP แรปไม่ต้องเอา TOR ด้วยเลย TOR นี่ชื่อแปลกพิมพ์อย่างนี้เลยครับแปลก access นะครับ แล้วอุ๊บเราก็ขึ้นคีย์มันเลย ลองกดอีกทีหนึ่งโอเคงั้นบั๊กครับบั๊ก ครับใส่ที่อ่านของมันแล้ว ขึ้นคีย์เลย โหน้ำหนักเต็ม555น้ำหนัก โอเคครับอัพน้ำหนักอย่างเดียวเลยไม่ได้อัพอะไรเลย กระโดดดิกระโดดเดินมา ช้าเหลือเกิน ตัวอะไรเนี่ย กัดมันกัดมันนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ raptor ได้ไม่แรงเลยอะ เดี๋ยวขอดูก่อน damage เบาจัง โอ้ยทีกูลงเลยสัตว์ raptor เหนื่อยเหรอ ไม่ใช่ อ๋อหิว ว่าไงวะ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  โอ้ ไอ้นั่นเวลเยอะมาก โหตีเรานี่เลือดแทบหมด โห707 707นี่ โหเลเวล707โอ้โห วิ่งก่อนเลยโหเวล707มึงไม่เวล1,000เลยไอ้สัตว์ ครับเราออกมา โอเคไอ้นั้นอยู่ไหนวะ ฆ่ามันซะเลย เฮ้ย raptor มานี่เดี๋ยวตาย raptor ตาย โอ้โห โหดเกิน ไม่รู้จะโหดไปไหน โอ้โหโคตรโหด <laughs> วิ่งหนีก่อนเลย <laughs> ฮิ โอ้โหคิดว่าไฟไหม้บ้านซะแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ คอนว่าเรียกว่าอะไรดี ไม่สำเร็จดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวมา part หน้าครับเดี๋ยว part หน้านี่เอา3เขาเลยดีกว่าส่วนนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปแล้วจ้าลาก่อย